โย ทัศน์วรรณ ตัดสินใจเข้ารับการผ่าตัด แฟนๆ แห่ส่งกำลังใจเพียบ ขอส่งกำลังใจให้กับนักแสดงรุ่นใหญ่โย ทัศน์วรรณ เข้ารับการผ่าตัด ลูกสาวก็เฝ้าแม่ไม่ห่าง หลายคนก็คุ้นตากันดีแล้ว อาโย ทัศน์วรรณ เสนีวงศ์ ณ อยุธยา นักแสดงรุ่นใหญ่ในวงการบันเทิงไทย มีลูกสาวหนึ่งคนก็คือขวัญ พิมพ์อัปสร ทำงานอยู่เบื้องหลังเป็นผู้จัดละคร ล่าสุดนั้นขวัญพิมพ์อัปสรได้ออกมาไลฟ์หลังจากที่แม่โย ทัศน์วรรณเข้าโรงพยาบาล รับการผ่าตัดนิ่วในถุงน้ำดี ขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้ว ก็แอบกังวลเล็กน้อย แต่เคยผ่ามาก่อนหน้านี้แล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด แฟนๆ เข้าไปดูไลฟ์ก็ให้กำลังใจกันมากมาย ขวัญพิมพ์อัปสรได้บอกว่าพอจะผ่าตัดจริง คุณแม่ก็มีอาการกลัวขึ้นมาเล็กน้อย และเข้ารับการผ่าตัดช่วงเช้าวันนี้ หากมีความคืบหน้าเราจะอัปเดตให้ทราบทันที